สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานแบบง่ายกันอีกค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราใช้ริบบิ้นอะไรบ้าง เหรียญโปรยทานแบบง่ายของเราวันนี้นะคะ น่ารักมากๆเลย และก็มีรูปร่างที่กระทัดรัดด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ริบบิ้นที่เราใช้ก็คือ ริบบิ้นสีขาวขอบทองเบอร์ 2 ค่ะจำนวน4เส้น ความยาวก็อยู่ที่ 23 เซนติเมตรค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มพับกันเลยดีกว่า ในขั้นตอนแรกของเรานะคะ เราจะนำเอาริบบิ้นทั้ง4เส้นค่ะ มาวางเรียงกัน แล้วริบบิ้นของเรามีลายแบบนี้นะคะ เราจะพลิกไปไว้ข้างหลังค่ะ จากนั้นก็จะพับลงมาประมาณ 10 เซนติเมตรค่ะแบบนี้ จะมีด้านสั้นแล้วก็ด้านยาว ต่อจากนั้นจะทำฐาน4ค่ะ หยิบริบบิ้นขึ้นมา2เส้น ให้ด้านสั้นนะคะ อยู่ข้างบนแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็เอาเส้นที่2ค่ะ คล้องเส้นแรกซ้ายมือ เส้นที่3นะคะ เราจะคล้องข้างล่างเส้นที่2ค่ะ เส้นที่4จะนำมาลอดช่องเส้นแรกค่ะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็กางริบบิ้นออก เอานิ้วล้วงไปหยิบริบบิ้นเส้นที่3ค่ะ ให้เข้ามาอยู่ในเส้นที่4 จากนั้นเราก็ดึงให้กระชับค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำเอาเหรียญค่ะ มาวางไว้ตรงกลางของริบบิ้น แล้วก็หยิบริบบิ้นข้างบนค่ะ พับลงมา ขวามือพับไปทางซ้ายมือค่ะ ข้างล่างพับขึ้นข้างบน และซ้ายมือนำไปลอดช่องค่ะ เพื่อทำการล็อกริบบิ้น เราก็ล็อกริบบิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ก็พลิกกลับมาอีกฝั่งค่ะ ให้สังเกตดูริบบิ้นส่วนที่สั้นทั้ง4ด้านนะคะ ให้เรา ลอดช่องเก็บให้ครบทั้ง4ด้านเลยค่ะ พอเราทำครบทั้ง4ด้านแล้วนะคะ ทีนี้เราก็พลิกกลับมาฝั่งนี้ค่ะ เราจะเริ่มต้นจากเส้นแรกคือเส้นนี้ โค้งริบบิ้นลงมาค่ะ แล้วบิดริบบิ้นในลักษณะแบบนี้ จากนั้นก็นำไปเสียบกับช่องข้างๆค่ะ เราก็ดึงนะคะ ก็จะได้เป็นปลายแหลมแบบนี้ เดี๋ยวเราก็จะทำให้ครบทั้ง4ด้านค่ะ พอเราทำครบทั้ง4ด้านแล้วนะคะ ทีนี้ให้ดึงริบบิ้นทีละเส้นค่ะ เพื่อให้มุมแหลมของแต่ละมุม ไม่ป้านค่ะ ให้ได้มุมแหลมที่สวยงาม ทีนี้เราจะทำเส้นข้างในนะคะ เราจะ หลบริบบิ้นก่อน จะใช้ริบบิ้นเส้นซ้ายมือ พาดมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็บิดในลักษณะแบบนี้ จากนั้นก็เสียบเข้าไปในช่องข้างหน้าของเขาค่ะ ทำแบบดอกลำดวนเลยนะคะ ง่ายมากๆเลย เราก็ทำให้ครบทั้ง4ด้านค่ะ ตอนนี้นะคะให้เราดึงริบบิ้นตรงกลางค่ะ ให้สวยงามและเท่ากัน จากนั้นเดี๋ยวจะนำเอากรรไกรนะคะ มาตัดขอบค่ะ ใครมีกรรไกรซิกแซกจะตัดแบบไหนก็ได้ค่ะ แต่เรามีกรรไกรแบบนี้ เราจะตัดให้เหมือนดาวนะคะ ตัดลักษณะแบบนี้ค่ะ เฉียงๆนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ตัดให้สวยงามเลยค่ะ พอตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โปรยทานของเราก็น่ารักมากเลยค่ะ ทำไม่ยากเลย แล้วก็ใช้เวลานิดเดียวเท่านั้น แล้วก็ใช้ริบบิ้นน้อยมากด้วยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ โปรยทานแบบง่ายของเรา